ร่วมกับทางด้านองค์การบริหารส่วนตำบล้
ไหว้พระเสร็จแล วนะคะวันนี้
หนองหินนะครับท่านนายกกฤษอารมณ์ศรี
ที่บ้านน้องหิน
ตอนนี้กำลังเตรียมความพร้อม
นี่หมอเขาสิมาเซา
ทุกส่วนให้
เอา
เรียบร้อยเนื่องจาก
เปิดคลินิกกับ
สักประมาณสัก
ฮอตฮอตเขาจะมา
สองชั่วโมง
นั่นล่ะแต่ว่าเขาบ่ทัน
มันมาได้จ้าบ้านได้จ้า
ไฟฟ้าทาง พิธีการไฟฟ้าของเวที
โอ้
ได้
มีแต่ว่ามีอีกสองห้องอยู่อยู่หลังไอ้
ติดขัดนะครับตอนนี้ ก็คงจะ
ศาลากลางขอนแก่นมี
พร้อมเพรียงกันทุกส่วน
สามชั้นคือกันแบบเดียวกัน
อีกสักครู่ตามกระบวนการที่เราได้หมายกัน
ก็จะมีหลายหม่องหลายบอนคักแท้
คุณคุณพ่อ
ก็จะไปซื้อใหญ่ไว้คักแท้
แต่
เฮ้ย
แล้ว
ว่าแม่นอ้อมเมียงขอนแก่นละตี
ยิ่งตอนนี้
แต่อยู่สารคามอยู่บ้านขามเลี้ยงเป็นของบอยศิริชัยเบิดแล้ว
ทาง ได้รับเกียรติสูงยิ่งจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ซื้อให้คนเซา
โพดโพโลพิเนียม
ท่านสนั่น
ซื้อไว้หลายคักอุบาทอุปโล
ซึ่งท่านให้เกียรติท่าน
สนับสนุนคนอยากมีอาชีพอยาก
อืมจ้าจ้าจ้า
ทำมาหากิน เซาราคาถูกๆ
ท่านเป็น
มันแย่เบิกเงินว่าบ่มีบ่มีบ่ให้เบิก
ผู้ใหญ่ ท่านก็ยังให้
มันจะไปซื้อที่ไว้ซื้อไว้ยายไว้ยายไว้
นะครับท่านปลัด
จักอพาร์ตเมนต์จักอีหยังแน่เอ้ยโพดโพโลพิเนียมคักซัก
ไหนกัน ใจดี
เว้ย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 
ที่นะครับด้วยความรักน้องยิ่ง